ตอนนี้เราเหลือสาวโสดอยู่ในมือ7คน สิ่งที่คุณต้องทำคือดับไฟ5คน เหลือ2คนแล้วเรามาคุยกัน คุณพร้อมนะครับ ไปเลย ไปเลย
ครับ
เอาละครับ ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับสองสาวโสดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเชฟครับโอเค โมโตเป็นพนักงานฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ ชนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับเราจะพบว่าเราอยู่กับสองสาวโสดที่สวยน่ารักแตกต่างกันคนละสไตล์เลยทีเดียวเจ้าของคำตอบที่คุณรู้สึกว่าใช่ที่สุดคือคนที่คุณจะจูงมือออกจากรายการนี้ไปขอคำถามครับ
อยากถามคุณโมโตแล้วก็คุณชาแนลนะครับผม นับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้าง เพราะอะไร แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เชื่อครับ
โมโตจะได้ตอบก่อนครับ
โมอะค่ะนับถือพระพิฆเนศแล้วก็พระแม่อุมาค่ะซึ่งตัวโมเองเนี่ยก็คือเป็นสายมูหลักๆเลยอะค่ะพอเวลามีใครมาถามโมเรื่องความรักหรืออะไรเงี้ยโมจะบอกเสมอว่าพระแม่จะประทานพรให้ซึ่งในความเชื่อค่ะก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ความรักที่ดีจากแบบคนรักของเราหรือแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้แบบความรักจากเพื่อนๆจากครอบครัวจากทุกอย่างที่โมได้รับมาโมรู้สึกว่าทั้งหน้าที่การงานทั้งการทำงานเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละคือความรักที่มีค่าที่สุดของโมค่ะ
แล้วมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึก มันตอกย้ำความเชื่อของคุณครับ
คือโมรู้สึกว่าโมเคยผิดหวังเรื่องความรักค่ะแล้วก็รู้สึกว่าไปที่ไหนก็ไม่มีใครรักโมเลยจนโมแบบเหมือนเข่งอะค่ะก็คือแบบจะทานมังทุกวันเกิดเราได้ทำได้ปฏิบัติมาค่ะก็เลยรู้ว่าแบบอย่างน้อยอะถ้าเรารักตัวเองให้ความรักกับคนอื่นไปอะเราได้รับความรักกลับมาเนี่ยแหละคือสิ่งที่โมได้รับจริงๆว่าพระแม่ประทานพรให้โมจริงๆค่ะ
เอาละนี่คือคำตอบของโมโตครับทีนี้เราจะมาดูคำตอบของชาแนลบ้างเชิญครับ
ก็นับถือพระพิฆเนศค่ะ ก็คือ เหตุการณ์ที่ทำให้ตอกย้ำความเชื่อของหนูก็คือหนูอยากทำงานมีเงินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเพื่อนแนะนำแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยแนะนำก็เลยได้นับถือมาหลายปีแล้วค่ะแล้วทีเนี้ยมันทวีความเชื่อหนูก็คือมันมีคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วเราก็บอกคนอื่นต่อๆกันไปเรื่อยๆแล้วคนที่นับถือตามเราอ่ะเขาก็ชีวิตดีเหมือนกับเรา คือเหมือนเราบอกต่อสิ่งดีๆให้คนอื่นแล้วเขาก็ดีเหมือนกันกับเราแบบเราส่งเสริมให้เขาดีขึ้นไปอีกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละครับคุณได้คำตอบแล้วครับหนุ่มโสดครับดับไฟหนึ่งคนแล้วพาอีกหนึ่งคนมาเจอเราครับ
เดี๋ยวเขาจะคุยอะไรกับฉัน
แล้วคุณรู้บนเวทีครับเชิญครับ เอาล่ะคล้ายๆอวยพรงานแต่งแต่ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับเชฟ
ไม่เอาอ่ะ
อารมณ์ประมาณเหมือนอวยพรคู่เดทเขาจะไปทำความรู้จักกันเขาไปเดทกันครับ
ผู้ชายคนนี้เขามีความน่าค้นหา ลองดูซิมีอะไร ที่ซ่อนอยู่แล้วอาจจะถูกใจเรามากกว่านี้อีก ส่วนคุณก็ดูแลผู้หญิงดีๆนะคะขอให้การเดทประสบความสำเร็จค่ะ
ทั้งคู่ไปเดทกัน
มีความรักและฉันมีความสุขแมชดีแบบนี้ไม่คบกันดีโปรดเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
ความสุขและความสนุกยังไม่จบแล้วมาตามลุ้นตามจิ้นฟินกันต่อกับ mission ลับที่จะทำให้หนุ่มโสดและสาวโสดของเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ว่าแต่ mission จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
ทำยังไงก็ได้ให้คู่เดทของคุณทำท่าส่งจุ๊บให้คุณโดยที่ห้ามบอกให้เขาทำ พี่ว่าทำได้นะต้องส่งแบบ acting เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย รอดู สวัสดีค่ะ พี่อายุเท่าไหร่นะ
8ครับ
28ให้ทานหนูเท่าไหร่
30
บ้า24 25ประมาณนี้
เอาเหรอ
กำลังจะ25ใช่ แสดงว่าแบบมอไซค์ก็คือชำนาญมากๆเลย
ก็ใช่ใช่
ถูกไหม ขับมอไซค์มาสตูปะเนี่ย
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> โอเคเลย
สู้ชีวิต
พี่โมโตชอบพี่มากเลยแต่ว่าทำไมพี่เรื่องหนูอะ เรื่องคำตอบเหรอ ยังไงหรือสเปค
เออน่าจะสเปคแหละอะไร
เออเนี่ยก็ชอบคนเล่นกีตาร์ด้วย เสียงพูดพี่มันเพราะด้วยอะ คือหนูเป็นคน
นี่
ห้าวเสียงห้าวๆไง
อ๋อเหรอ
แล้วทีเนี้ยพอมาฟังผู้ชายเสียงนุ่มๆมันรู้สึกแบบโอเค
<chuckles>
วันนี้แบบ ไม่โกรธใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่า เหมือนแบบพี่คอยปลอบหนูตลอดอะ
อ่าใช่ใช่
แล้วเป็นคนมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบหน้าโหดหมวยคิตตี้มากเลยอะ
เออ น่าเกี่ยว
เออ เป็นคนงุ้งงิ้งอย่างนี้อยู่แล้ววะ
ใช่ใช่ก็คือแต่ถ้ามุงมิงก็คือกับแฟน
มุ้งมิ้งทำยังไง react กับแฟนยังไงอะแบบ
ก็คุยปกตินี่แหละเราก็แบบ
คือแบบมุ้งมิ้ง แล้วมี react ยังไงแบบ
<chuckles>
kiss kiss ไหมมี kiss kiss ไหม
ก็มีบ้าง
ทำยังไงทำยังไง
<chuckles>
ยังไงทำไง
ก็แบบสมมติคุยโทรศัพท์ก็แบบฝันดีนะแบบ แบบ อะไรเงี้ยก็เหมือน
อ่า
<chuckles>
อะไรอย่างนั้น
นอกจากความสามารถในการทำอาหารของเชฟซึ่งต้องถือว่าเป็นอันดับต้นๆในบ้านเราเลยนะครับอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกประหลาดใจเสมออ่ะนี่ไม่ได้ลามปามหรืออะไรนะฮะ ก็ต้องถือว่าเชฟป้อมนี่ก็รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วนะฮะแต่ก็ความสดใส
ค่ะ
ความ ครับ
62 แล้วนะ
ครับเชฟครับ
แต่บอกว่าสดใสสดใสเนี่ยนะคะแต่พออายุมากขึ้นเนี่ย ริ้วรอยมันมาเองทั้งตีนการ่องแก้มหน้าผากก็เลยอ่ะพอถึงเวลาหนึ่งเพิ่งจะคิดใช้ครีม
ครับ
ก็ไปหาครีมตามท้องตลาดมาใช้ไป
ครับ
แพ้บ้างที่สำคัญมันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
อ๋อ
พอดีไทรลาจีน่าเขาชวนมาว่า อยากให้เป็นพรีเซนเตอร์นะ โอ้ยไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่เนี่ยถ้าไม่ได้ลองใช้เนี่ย ถ้าพูดแล้วหน้ามันออกว่าไม่จริงแต่ก็ลองดูสักตั้ง
อืมอืม อืม
จนกระทั่งเนี่ยใช้มา4 ปีแล้วใช้จนเขาเปลี่ยนมามีตัวใหม่ออกมาแล้วนี่ไทรลาจีน่า 12X อันเก่าที่ว่าดีนะคะอันใหม่ดีกว่าอีกตัวใหม่เนี่ยเขาใช้เวลาพัฒนาสูตรมานานกว่า 5 ปีและมีเอกลักษณ์เฉพาะก็คือ 5D Matrix Color ไม่ว่าริ้วรอยแนวตั้งระหว่างคิ้วร่องปากริ้วรอยแนวนอนเช่นหน้าผากใต้ตาพวกนี้จะแลดูตื้นขึ้นแลดูจางลงภายใน 14 วันเพราะฉะนั้นไตรลาจีน่า 12X ตัวนี้นะคะใครยังไม่เคยลองเตือนเลยนะคะว่าต้องลองตัวเก่าที่ว่าดีตัวนี้ดีกว่าค่ะโปรสำหรับวันนี้
รอตรงนี้แหละครับรอนี่แหละครับ
เป็นโปรตามสั่งค่ะ
ครับ
ไม่เคยให้ที่ไหนนะเพราะมีพี่คนเดียวที่ให้ได้
ครับ
และที่สำคัญให้แค่ที่ Take Me Out รายการเดียวเท่านั้นและที่สำคัญมีตอนไหนจ่ายตอนนั้นขอให้โทรมาจองให้ทันแล้วกันโทร
ขอบคุณมากครับ อืม
1577 หรือ Line @ไทรลาจีน่า 5 นาทีไม่จำกัดสาย คุณจะได้เซรั่ม 2 กระปุกใหญ่ ฟรี 1 กระปุกพกพา และเลือกรับพิเศษ โปรสั่งได้ก็คือโฟมล้างหน้า หรือว่าครีมกันแดด ทั้งหมดเนี่ยจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาท ดูเอาเองแล้วกันว่า 62 ได้แบบนี้
ครับ
ถ้าไม่ดีจริงไม่กล้าการันตีแล้วค่ะ
ครับ
รีบโทรมาเลยค่ะ 1577 ได้เซรั่มไปทั้งหมดนี้เลยค่ะ 2 กระปุกใหญ่ 1 กระปุกพกพา และเลือกรับโฟมล้างหน้าหรือครีมกันแดด ทั้งหมดเกือบหมื่นจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้น แต่ที่สำคัญ
ครับ
สังเกตไหมคะ
ครับ
ไม่ว่าไตรลาจีน่าจะเปลี่ยนสูตรพัฒนาสูตรไปกี่ครั้งสิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยคือพรีเซนเตอร์ของเขาต้องดีจริงทุกคนถึงกล้าการันตีกันได้ขนาดนี้ โทรเลยนะคะ 1577 โปรนี้มีแค่รายการนี้นะ
ครับ
ใครก็ให้ไม่ได้ เชื่อดิฉันค่ะ ยังไงต้องจองกดเลยค่ะ 1577
เตือนแล้วนะใช้คำนี้
เราใช้มาตั้งหลายปีแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ 4 ปีแล้ว
ครับ เป็นเกียรติแก่พวกเรามากครับที่เชฟมาเยี่ยมเยียนในรายการครับเชฟป้อมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ว่าคุณจะสายไหนก็ตามนะครับพื้นที่ตรงนี้มีคนสายเดียวกับคุณรอคอยอยู่เสมอครับสแกน QR Code มุมจอครับเราสองคนรับประกันเลยว่าคุณจะค้นพบความรู้สึกที่คุณหาที่ไหนไม่ได้ในโลกเลยทีเดียว
และไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่มั่นใจนะคะเพราะว่า MTI เขาจะดูแลเรื่องความสวยความหล่อของเราเต็มที่เลยค่ะ
เรียกความสนุกกลับมาดูย้อนหลังได้เสมอที่ youtube.com/tvthunderofficial สัปดาห์ต่อไปจะเข้มข้นขึ้นทุกทีและคุณผู้ชมพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเพราะนี่คือ Take Me Out Thailand หนุ่มโสดของเราคนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ชายมีอดีตละกัน แต่วันนี้เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หนุ่มโสดคนต่อไป
We the top 10, UGK the major way, not playing, it don't stop here. Traffic lights, we going
สวัสดีครับ
ครับ
มิเชลวสันต์ชัยพงษ์พาณิชย์ครับรักษาหุ่นไม่ค่อยถนัดครับถนัดรักษาคุณมากกว่าครับผม
เนอ
เขาดูแบบไม่ค่อยสูงตามที่
ชอบผู้ชายสูงกว่านี้
อยากได้สูงกว่านี้อีกเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ไม่ชอบผู้ชายตัวเล็กเขาตัวเล็ก
เดี๋ยวนะคุณสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ181 82ครับ
มึงต้องเอา2 เมตรครึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย
คือเมื่อก่อนเคยติดยาเสพติด ตอนนี้ผมก็เลิกยาเสพติดทุกอย่างครับผมจะเปลี่ยนคนแล้วเราก็อยากจะเปลี่ยนหุ่นด้วย
มันไม่มีเหตุผลที่ต้องปิดไฟเลย ขอบคุณที่เขากล้าที่จะเป็นเนื้อแท้กับตัวเอง แล้วคุณก็ได้รับบทเรียนแล้ว แล้วก็ออกมากลับเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมค่ะ ถือว่าดีมากเลยค่ะ